นี้เป็นเหมือน festival ใช่ไหมคะ รับรองว่าทุกคนจะมันกับพวกเราแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ อยากมาดูกันเยอะๆนะคะ
GIDLE World Tour I Am FREETY in Bangkok ต้องบอกว่านี่คือการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะของ GIDLE ในคอนเสิร์ต World Tour เต็มรูปแบบในประเทศไทย GIDLE เชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ
네,앉 으실게 요.
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนที่จะพูดคุยเดี๋ยวให้น้องๆทั้ง5คนได้แนะนำตัวนะฮะกับพี่ๆสื่อมวลชนกันดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา GIDLE ค่ะ สวัสดีค่ะมินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะมิยองค่ะ สวัสดีค่ะโซยังค่ะ สวัสดีค่ะโอกี้ค่ะ สวัสดีค่ะชัวค่ะน้องชู
ชุติมาชุติมา
แล้วตอนนี้คือน้องทุกคนมีชื่อภาษาไทยค่ะ
หรอ
태국 이 름이 각자 다 있으시다고.
ใช่ อ่ะ
ใช่
มิยอนนะคะชื่อมายุรีค่ะ
장신
มายุร
마유
โ
태 국 이름 마
ี
ซยอนโซยอนชื่อโสรยาค่ะ
유리.
โอ้
อูกี้ชื่อ
ยูวดี
ยุวดี
ยุวดี
แล้วก็น้องชูน้องชูชื่ออะไรคะ
ชุติมา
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 방금 치킨 얘기하고 전 사실 먹는 거 말고 태국 차가 우리 이동하는 차가 <laughs> 너무 좋아요.
คือเรื่องอาหารบอกไปแล้วแต่คือจะบอกว่าเวลาที่เราเดินทางในประเทศไทยชอบรถตู้ที่เรานั่งกันมากเลยในประเทศไทย
화려 하고 네,
สบายมากค่ะ
간식도 많 고 화려하고 예쁘고
편하시다 고 ของทานเล่นในรถก็มีข้างในก็สวยมาก
อ๋อ
แอร์เย็นค่ะ แล้วก็โซฟาแบบสบาย
에어컨도 시원하다고 되 게 네, เบาะนั่งสบาย
편 해 요.
앉기 편하 고
ว้าว คุณพูดอย่างนี้ผู้จัดดีใจแล้วนะคะเนี่ย
지금 차 준비해 주신 분이 너무너무 좋아하실 것 같 다 고.
아 진 짜요. 감사합니다.
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่เรามีความรู้สึกว่าปกติศิลปินมาจะบอกว่าพูดถึงอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรถตู้ฮะทุกคน
근데 진짜 너무 처음인 게 다 들 음식 얘기하는데 타고 다니시는 밴에 대해서 얘기한 건 처음이어가지고 아티스트 분이
ประทับใจรถตู้ฮะ สุดยอดไปเลย
최 고예요 역 시.
아, 그렇죠.
Special.
Special ฮะอ่ะมาถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่า I am FREETY อยากให้เล่าคอนเซ็ปต์ของชื่อคอนเสิร์ตนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
저희 이번 월드 투어 I Am Pretty는 저희 아이들의 아주 자유로운 모습을 되게 페스티벌처럼 그런 표현한 콘서트입니다. 다 와서 아마 즐겨주실 수 있을 것 같아요.
ก็คือทุกคนก็จะเห็นว่าคอนเซปต์ของพวกเราก็คือ festival ของพวกเรา GIDLE นะคะ ด้วยในความ freedom ก็คือความอิสระของพวกเราด้วย คือจะบอกว่าในคอนเสิร์ตก็คือมันกันเต็มที่ได้เลยเพราะว่าสนุกสนานเต็มที่จริงๆ
그리고 저희가 이번에 standing이잖아요. 저번에는 이제 다 앉아서였는데 또 standing이 있어가지고 저희랑 정말 춤추듯이 놀 수 있는 콘서트일 것 같습니다.
ครั้งที่แล้วจำได้ว่าเราไม่ได้มีโซนที่เป็น standing แต่รอบนี้เรามีโซน standing ด้วย ก็คือแฟนๆเต้นพร้อมๆกับพวกเราได้เลยค่ะ
ว้าว
สนุกแน่นอนค่ะ
정말 재밌을 거라고.
นะครับ เอางี้ดีกว่ามาแล้วถ้าจะให้ spoil เลยหรือว่าเปิดเผยไปเลยมันก็คือเซอร์ไพรส์ของเราอะเนาะที่เราเตรียมมา เพราะฉะนั้นเอาแค่แง้มๆนิดๆแล้วกันขอคนละคำก็แล้วกันฮะที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ความพิเศษฮะ
첫 번째.
ครั้งแรก
나도 그러네. 저는
คุณโสระยาก็คิดเหมือนกันครั้งแรก
저도 딴 only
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 อ่า
Only แล้วก็ครั้งแรก
ครับ
สวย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 
ดี
สวยมาก
좋아요, 좋아 요.
สวยมาก
아주 좋아요.
โอเค โอเค
Hot girl.
Hot girl, hot girl.
อ่า
โอ้ยยากเลย
어려워지고 있어요.
สุดปังค่ะ
สุดปัง 대박이라고.
대박.
อยากให้แบบว่าไอดอลสุดปังก็คือมาเราก็คือปังที่สุด
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ